ครับสวัสดีครับทุกท่าน พี่ๆน้องๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดู การแก้ปัญหา เค เจ็ด ในทุ่งนานะครับ เป็นการเอาหญ้าไม่ทัน นะครับ แต่ว่ายูคาก็สวย นะครับเนื่องจากว่า น้ำเข้าแล้วมันไม่แห้งนะครับ เข้าแล้วไม่ออกเราจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไร นะครับก่อนที่ฝนใหญ่จะเข้ามานะครับ นี่เลย ผมก็จะวิ่งเอาผานพวงก่อนนะครับผานพวง ชิดซ้ายก่อนนะครับเอาล้อข้างซ้าย ชิดต้นยูคาด้านซ้ายนะครับวิ่งไปกลับนะครับมันก็จะออกมาเป็นสภาพแบบนี้ แล้วเราก็ ใส่ปุ๋ยเลยนะครับโยนใส่ข้างต้นข้างต้นในร่อง อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยโยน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  ตามภาพนะครับตามคลิปนะครับ เป็นการใส่ปุ๋ยไปในตัวแล้วก็กำจัดวัชพืชด้วย นะครับ พอเราโยนใส่โยนใส่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ กลับมาใช้ผานสาม กลับมาใช้ผานสามนะครับ ไถแหกออกซ้ายขวาคราวนี้เอาล้อข้างขวา ชิดกับแถวยูคาด้านขวานะครับ เดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยให้เสร็จก่อน แล้วเราค่อย จะมาดูการไถ ช่วงนี้ผมจะเอาผานพวงนะครับผานพวงหรือว่าผานหกเราเนี่ย วิ่งสาดเข้าข้างในก่อนนะครับวิ่งสาดเข้านะครับ ดึงหญ้าออกจากแถวยูคา เป็นการกำจัดวัชพืช มาถึงขั้นตอนไถกบปุ๋ย พอไถกบปุ๋ยแล้วก็กำจัดวัชพืชไปในตัวไถกบโคน สาดเข้าโคนนะครับ โดยนำล้อข้างขวา ชิดต้นชิดแถวยูคานะครับ อันนี้มันเป็นกล้องหน้าภาพมันก็เลยกลับข้างกันนะครับด้านซ้ายด้านขวา แถวหนึ่งก็วิ่งไปกลับนะครับ เป็นการ กบปุ๋ยด้วยแล้วก็กำจัดวัชพืช ก่อนที่ฝนใหญ่จะมานะครับ เพราะว่ายูคาในทุ่งนานี่เป็นการ ช่วงชิงโอกาส ในการทำงาน เราจะไปทำเหมือนยูคาบนโคกไม่ได้นะครับ เพราะว่ายูคาในทุ่งนานี่ถ้าน้ำเข้าแล้วเราทำอะไรไม่ได้ แล้วมันจะทำให้หญ้าเนี่ยท่วมยูคาเรา นะครับ นี่กรณีเอาเอา เอารุ่นไม่ทันนะครับ เนื่องจากว่าน้ำเข้าแล้วมันไม่ออก เราก็ต้องปล่อยให้มันแห้งก่อน แต่น้ำก็ไม่ท่วมโคนนะครับน้ำไม่ท่วมโคน เราก็รอจังหวะให้น้ำมันแห้ง แล้วเราค่อยมา บริหารจัดการ ทำรุ่นใส่ปุ๋ย ตอนนี้ไถกบ ไถกบปุ๋ยนะครับช่วงนี้เป็นการไถกบปุ๋ยโดยใช้ผานสาม วิ่งไปกลับนะครับร่องหนึ่งก็วิ่งไปกลับ อย่างนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ทุกท่าน ปื๊ดอย่างนี้เลย ทำงานครั้งเดียวได้ ประโยชน์สองอย่างสามอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เราไปดูผลงาน พอไถออกมาแล้วมันจะเป็นสภาพแบบไหน อย่างนี้นะครับอ่า ไถสาดกบโคน กบปุ๋ยด้วยกำจัดหญ้าด้วยเห็นไหม เกลี้ยงตึ๊บเหลือก็เหลือส่วนน้อยไม่มีผลนะครับ พอยูคาเราโตแล้ว เราต้องรีบทำก่อนที่ฝนจะมานะครับ นี่ไถสาดเข้าโคนเลย กบโคนยูคาไว้ กันยูคามันล้มเวลาฝนชุก ดินมันหลวม ลมฟ้าลมฝนมา อย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหม อ่า ถึงจะทับใบก็ไม่เป็นไรนะครับทุกท่าน ปล่อยมัน ถ้าเราเอาขึ้นได้ก็เอาขึ้น เดี๋ยวมันก็สลัดออกเอง นะครับ ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือ จากประสบการณ์ล้วนๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ไถ พอไถเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ กบโคนกบโคน น้ำก็จะอยู่ในร่อง ไม่ท่วมไม่ท่วมโคนนะครับเวลาฝนมา เพราะว่าเราก็ระบายออกไปสู่ที่ต่ำ เราไม่ได้ขังไว้ตลอด สาดเข้าโคนสาดเข้าโคนไปเลย ดูหญ้าเกลี้ยงตับนะครับ ถึงดินจะเป็นก้อนเป็นอะไรไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีปัญหายูคาเขาก็เจริญเติบโตได้ปกติ เป็นการพรวนดินให้กับต้นยูคาด้วย เพราะรากเขาก็จะได้ หายใจ ได้สะดวกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่พรวนนี่ไม้ไม่โตนะครับ ยูคาจะไม่โต ปีหนึ่งอย่างน้อยๆต้องไถสักสองหน ไถต้นฝนแล้วก็ ไถ ก่อนฝน หมดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิป ให้ดูไปเรื่อยๆ ให้เวลามันมีปัญหาตรงไหนผมก็จะลง เป็นการแก้ปัญหาเกษตรกรก็จะได้รู้ นะครับ คนที่รู้อยู่แล้วก็แล้วไปนะครับ คนที่ยังไม่รู้ก็อีกเยอะแยะ เพื่อดูเป็นแนวทางครับผมอ่าขอบคุณครับ